วันนี้สามเอ็ดนะครับ แบ็คโฮเข้า มาถมคาน แล้วเราก็ ตักข้าวเลยเหรอ มากินข้าวไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องขนข้าวมาที่ไซต์งานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ผมยืนอยู่พื้นข้างล่าง นะครับ ดูคานเลยครับ สูง นี่ระดับเอวผมเลย ผมสูงร้อยเก้าสิบสองนะครับ คานตรงนี้ระดับเอวผม ก็ เรียกว่าเมตรหนึ่งอะ สูงจากพื้นตรงนี้นะครับ ก็ถมกันเยอะหน่อย แต่เราต้องการให้ ทำสเต็ปโครงการนะครับ ชุดโครงการคู่อย่างนี้ จะสเต็ปนี้นะครับ แล้วถัดจากนี้ลงมาจะเป็นสเต็ปที่ต่ำลงมานะครับ ก็จะทำบ้านเป็นขั้นบันไดเป็นสเต็ป เพราะมันก็ไม่ได้เตี้ยมากครับ พื้นที่ก็ห่างกันแค่ประมาณความสูงแค่ช่วงหนึ่งเมตรเองครับ มันไม่ได้เหมือนที่สเต็ปเหมือนระยองเนาะ ที่ว่าเป็นเขาเป็นเนินลงมาเลย นะครับ ไม่ได้สูงขนาดนั้น อันนี้สเต็ปแค่เมตรเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะช่วงฝนตกหนักก็ไม่มีน้ำท่วม ก็ใครที่สนใจนะครับ บรรยากาศดีๆ อ่ะเดี๋ยวผมซูมเอานี่ครับ คือบรรยากาศก็ ส่วนใหญ่เป็นป่าเนาะ เป็นป่ายูคา นะครับ อันนี้เป็นทุ่งหญ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้รถไถมาไถที่ เพราะว่าที่มันไปสุดนู่นเลย ตรงแนวต้นไม้นู่นนะครับ ต้นยูคา นะครับ ก็ ใครสนใจบ้านที่บรรยากาศดีๆนะครับ เงียบ สำหรับนอนพักผ่อนจริงๆนะครับ ไม่ชอบในเมืองที่แออัดแล้วก็รถเสียงดังนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วก็ลองชั่งใจกันดูนะครับ กับว่าที่เที่ยวที่กินอยู่ห่างไกล ตรงนี้เรารับได้ไหม ใกล้ที่ทำงานเราไหม หรือว่าบางคนต้องการใกล้ที่เที่ยวที่กินนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าใครอยากนอนหลับสบาย ลมพัดทั้งวันนะครับ อากาศไม่ร้อน ถึงจะร้อนแดดนะครับ แต่ว่ามีลมพัดผ่านทั้งวัน ก็ทำให้เย็นสบาย นะครับ ทำให้บ้านไม่ร้อน เหมือนเป็นการระบายไปในตัว บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ของหนองว่านเหลือง นี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ให้อารมณ์เหมือนตอนเข้าค่ายนะครับ ก็จะได้บรรยากาศเหมือนแคมปิ้ง ก็เรียกว่าบรรยากาศโอเคนะครับ สำหรับผมผมชอบบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าผมชอบบ้านสวนอยู่แล้ว บ้านที่มีบรรยากาศอย่างนี้นะครับ นอนหลับสบาย อากาศเย็นนะครับ ไม่มีเสียงรบกวน ถ้าใครชอบเหมือนกันก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ